ฉันขอโทษนะสุขสม
ขอโทษงั้นเหรอ ยิ่งพูดถึงความเลวของแกมันยิ่งทำให้ฉันเหมือนเป็นไบโพล่าฉันเกือบจะใจอ่อนแล้วนะแต่พอฉันคิดถึงสิ่งที่แกเคยทำกับฉันไว้อะไรก็ตามที่ฉันรับปากแกฉันไม่อยากทำแม่งแล้ว
นี่พอได้แล้วสุขสม แค่นี้มันก็ถือเป็นเวรกรรมของฉันพอแล้ว มีงานดีๆให้ทำ อยู่ๆก็โดนบริษัทหมายหัวหาว่าฉันโกงเงิน วันนี้อาจจะมีงานทำก็จริงอะ แต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีเงินคืนบริษัท บริษัทก็อาจจะแจ้งความจับฉัน ฉันก็อาจจะต้องติดคุกเหมือนกับพ่อ
ฉันก็ควรจะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแกจะได้รู้ว่าที่ผ่านมาฉันเลี้ยงดูแกดีขนาดไหน
ไม่นะ เราตกลงกันแล้วว่าเราจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันไง ฉันสำนึกแล้วจริงๆและฉันก็จะไม่ทำตัวเลวอย่างที่เคยทำกับเธอ เพียงแต่ว่า เธอ ช่วยใช้หนี้ให้กับบริษัทฉันด้วยได้ไหม แล้วฉันทำทุกอย่างที่เธอต้องการ
ที่แกยอมทำขนาดนี้เพราะว่าแกแค่กลัวติดคุกเท่านั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉันเป็นห่วงเธอต่างหาก เธอเนี่ยมีตำแหน่งเป็นครีเอทีฟในบริษัทโฆษณาใหญ่ ถ้าเกิดว่าผัวเธอติดคุกอะ ชื่อเสียงเธอจะเป็นยังไง ไหนแม่เธอน้องสาวเธอก็ต้องมาหัวเลี้ยวย่อเธอลับหลังอีก แล้วลูกอีกอะลูกไปโรงเรียนถูกเพื่อนล้อว่ามีพ่อขี้คุกเธอทนไหวเหรอ
แกนี่มันฉลาดพูดจริงๆนะ
นี่ สุขสม เธอจะโกรธเธอจะเกลียด เธออยากจะถีบหน้านี่ก็ถีบเลย แต่เธอ ช่วยจ่ายหนี้ ให้กับบริษัทฉันหน่อยนะ ถือซะว่า ช่วยพ่อของลูกนะสุขสม สุขสม มึงคิดว่ามึงจะได้เห็นความชิบหายของกูอย่างนั้นเหรอ ฝันไม่ได้มึง
อ้าว แม่สวัสดีค่ะ
จ้ะลูก
มาเมื่อไหร่อะคะ
สักพักแล้วล่ะจ้ะแม่เอาขนมกับผลไม้มาเตรียมไว้ให้เด็กๆเดี๋ยวกลับมาจากโรงเรียนจะได้กินกันแล้วก็จะมาคุยกับหนูด้วย
ค่ะ
อยากรู้ว่า หนูโอนเงินไปให้แม่ตั้ง5 ล้านนั่นน่ะค่าอะไรเหรอ
ก็เงินที่หนูเคยยืมคุณแม่ไงคะ ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะเอาเงินนั้นไปใช้หนี้แทนดิฉัน
นี่อะไรลูก
ก็หนี้ที่มันโกงบริษัทไงคะ แต่หนูมันคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่ง หนูกินข้าวอะหนูไม่ได้กินหญ้าหนูเป็นคนเจ็บและจำหนูก็เลยเก็บเงิน5 ล้านนั้นเอาไว้แล้วก็ไปบอกคุณอัครพลว่าหนูขอเวลาสักเดือน2 เดือน
แล้วคุณอัครพลเขาก็ช่วยหนูเหรอลูก
คุณอัครพลก็เข้าใจค่ะเขารู้ว่าเงินมันเยอะมันหาไม่ได้ง่ายๆ แล้วเขาก็รู้สันดานในชัดดีด้วย เขาก็เลยบอกกับหนูว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับทางบริษัทให้ แต่เขาไม่ได้บอกไอ้ชัดนะคะ หนูก็เลยปล่อยให้ไอ้ชัดมันคิดว่าหนูจ่ายหนี้แทนมันแล้วแต่จริงๆแล้วหนูยังไม่ได้จ่ายแล้วหนูก็เลยเอาเงินนั้นนะโอนคืนให้คุณแม่ไง
เดี๋ยวนะ แม่งงนะเนี่ยเพราะว่า ถ้าชัดเขาคิดว่าหนูใช้หนี้ให้บริษัทไปแล้ว แล้วทำไมชัดเข้ามาขอเงินกับแม่อีกล่ะ
หืม นี่มันมาขอเงินคุณแม่ไปใช้หนี้ด้วยเหรอคะ ทั้งๆที่มันคิดว่าหนูเป็นคนจ่ายหนี้ให้มันแล้วเนี่ยนะมันยังกล้าตอแหลไปขอเงินคุณแม่อีก หนูคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่ไม่ช่วยมัน
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ ว่า ความรักที่ได้ มา ไม่เคยมีตัวตน